แฮ่แฮ่ หายไปนานเลยนะกับเกม PUBG LITE เนี่ย ประมาณกี่เดือนนะไม่เล่น กี่เดือนสองเดือน ถึงไหมไม่ถึง เดือนกว่าๆเออไปเล่น จี ที เอ วี อยู่เดือนกว่าๆ ไฟเอ็ม ปีหน้าก็อาจจะเปลี่ยนเป็น PUBG Steam แล้วก็ได้นะรู้สึกตอนนี้รู้สึกว่า PUBG LITE จะคนเริ่มเล่นจะน้อยลงไปแล้วนะ และเกมก็ไม่อัปเดตแล้วด้วยใช่ไหม อ้าวไม่พูดเลย อืม โอเค เชิญน้อง น้องเขาก็ไม่มา เฮ้ย อยู่ไหมเนี่ย ไม่พูดเลยเหรอ ไม่ปล่อยพูดคนเดียวใช่ไหม อืม
อะไร
หายไปไหนมาตั้งนาน ชอบหาย
ขี้เกียจกดขี้เกียจกดพูด
อืม ชอบหาย อืม โอเคนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม PUBG LITE หลังจากที่ว่าหายกันไปประมาณ เดือนกว่าๆ ไปเล่น PUBG เอ้ย ไปเล่น ไฟเอ็ม อยู่พักหนึ่ง จี ที เอ ไฟเอ็ม นะ เออ เขาไปเล่นอยู่พักหนึ่งใหญ่ๆเลย ก็ไปติดสาวอยู่ในนั้นอยู่ละ สองสามคน นะ
เพราะว่าแล้วติงฮี
เอ้ย พูดดีๆหน่อย เดี๋ยวช่องโดนแบน เออ โอเค
ใครแคร์
อืม ไม่ใช่ช่องแกไม่ใช่ช่องแก
กดสิ
แกไม่แคร์ไงดิ โอ้ น้องไม่มาจริงว่ะ โอเค ไปก็ได้ สองเจอสี่เลยนะ อ่า เหมือนบอกให้กดสองแบบสองคนไง นี่มันมันมาจากมายังไงเนี่ย ฮะ
อะไร
ก็บอกให้กดแบบสอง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 ต่อสี่ไง
อยากไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่างโลกพอดีอย่าไปเล่นสิ
ฮะฮะ
ไม่เอางั้นนะเดี๋ยวไปต่างโลกไม่เอาอย่าเสี่ยง
ลงนี่นะ ลงนี่นะลง
หวัดดีหวัดดี
ลง ลงนี่นะ มาร์กเหลืองนะ มาร์กเหลืองนะ
ไหน
มากเลยเหรอเพื่อน้
โอ ยตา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 ยนี่นี่กู
ปิกาโดเหรอ
เออ ลงนั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
ตายกูตายกูตายแน่ๆกูจะแน่ๆยืนนี่
เออบ่นเนี่ย
ได้ยินเปล่า
ไม่ต้องกลัวหรอก กลัวไม่ได้
ไม่ต้องกลัว
กลัวไม่ได้
ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
ได้ยิน ได้ยิน
โอเคชัดเปล่า
ชัด ชัด ชัด
โอเค ตรงไหนปิกาโดใช่ไหม
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตึกสูงเลย ตึกสูงเลย ตึกสูงเลย
เออ
อื้อหือ
ใครเปิดไมค์รวมวะ เด็กเป็ด
อือ เฮ้ย หาย เปิด เปิดไมค์รวมหมดเลย
เครื่องบินไม่กลางกันเต็มเลย
หรอบนเครื่องบนเครื่องบนเครื่อง หรอ เอ้ย ไปกระโดดไหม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 บนเครื่องไปกระโดดไหม บน มาลงมากระโดดดิ เออ
จังหวัดจังหวัดเขาว่าเขาจังหวัดเขาเขาว่าเขา
มาเด้มาเด้บนเครื่องเอ้ยไปกระโดดไปกระโดดเนี่ยลงเลยเนี่ยขวามือซ้ายมือเนี่ยลงเลยเนี่ยลงเลยลงเลย มาเลยเด้มาเลยเด้ อุ้ยไปละ
เยอะแน่เลย
เออมาเลย
ปิกกระโด
มาเลยไม่กลัว ไม่กลัวอยู่แล้ว
เราตัวตายแล้วเราก็เล่นไหม
ไปไปลงตึกสูง เอ้ยเบอร์สองเอ้ยแล้วเบอร์สองไปไหน อ้าว
ไม่อยู่มั้งแหละ
อ้าว
มาด้วยมาด้วยกันเหรอ
เออมาด้วยกันแล้วมันไปไหนอ่ะอ้าวไปไปไหนไปไหน
คนแบกเหรอ
อ้าว นี่มีอู้มีตัวลงตึกสูงสี่ตัว มีตัวลงตึกสูงถึงสี่ตัวด้วยกัน
โอ้ยตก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 
ไม่มีปืน ยิงมันยิงขวัญเลยฟันมัน อ่ะไปไปไป เออน็อก ซ้ำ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 เออฆ่ามันเออดีฆ่ามัน ดีดี
เละ บอกเลยว่าเละ
เอาแล้วเบอร์สอง อะไรของมันเนี่ย
มาแล้ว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 มีอะไร
ไปไหน
กำลังมาเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยเบอร์เบอร์สามมาช่วยก่อนมีตัวลงลงมาจากจากหลังดืนดัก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 เตรียมตัวแล้วเตรียมดักนะลงจากบนได
โอเคโอเค
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ย อืมซ้ำเลย เดี๋ยวดักรอลงบันไดก่อน ลงมาแล้ว เบอร์สามมาเตรียมดักดอก ลงไปอีกตัวแล้วโอ้ยเบอร์สาม อ่า สวย เอ้ย
ผมมันช่วยไม่ทันโทษทีเพื่อน
เออแล้วดู อ้าว ขับรถอยู่ ก็หายไปไหนมาเมื่อกี้ฮะ เอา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  เออ เออเออเอาโดนลมโดนลมโดนลมเรียบร้อย เล่นอะไรเมื่อกี้อยู่ก็หายโอ้ยไปตายตรงนั้นโดนลม อืมมาเอาใหม่ โอ้ยเสียชื่อหมดแบบนี้เฮ้ยเหรอเหรอบนเครื่องอ่ะบนเครื่อง
อ๋อเหรอเหรอ
บนเครื่องอ่ะบนเครื่องอ่ะ ไปบนเครื่องเรา Bootcamp ไหม Bootcamp ไหม Bootcamp ไหมบนเครื่อง เจอ Bootcamp นะเจอ Bootcamp ได้นะ Bootcamp Bootcamp อ่ะ
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอเพื่อน
เออ
โอเค
เออไปเฮ้ยในทีมเดี๋ยวตามมาร์คเขียวไปเลยนะเจอ bootcamp นะ ไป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  bootcamp bootcamp มาเลยอะไรทีมในทีม อ้าว
Okay.
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
บอกให้ตามมาเขียวมา
โอ้ บูทแคมป์อยู่นี่สีเหลืองสีส้มนี่
ก็หลอกคน
ไปนะ
ก็หลอกคนบนเครื่องไง
โอ้แล้วกูก็ลงจริงนะนะ
เออก็บอกแล้วตามม้าเขียวไปแล้วม้าเขียวมันจะออกทำไมวะ
นอนไปกระทั่งคนในที
ทีแรกก็งง จบแล้ว
เออเออ
ไอ้เหี้ยสีเหลืองวนกลับไม่ทันเลย
เออ
นอนแม้กระทั่งเพื่อนเนาะ
ฐาน ฐานอยู่
โอ้
เออ
ไอ้ผมมีรถเดี๋ยวผมขี่ไป
เนี่ย โอเค บอกแล้วตอนนี้ปืนมันน้อยจะมาทำไมไอ้เบอร์สี่
กล่าวจะหลอกมาฆ่าซะหน่อย แต่ไม่มีรถ
อ่า จะหลอกมาฆ่าเหรอ เนี่ยของรูทหมดแล้วเนี่ยของมีแค่ปืนสองกระบอก กระเป๋า อะไรอะไรอะไร โอ้ วี เอส
อุ้ยขอโทษ
วี เอส เหรอ อะไรเพื่อนอยู่
อยากลองไหมนั่นเล็ก
อะไร อืมเพื่อนอยู่ใกล้ๆ เออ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 จะเอาไง
ๆเราเล่นเราเล่น
เออ
อย่า
เออเออเออได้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 นะได้นะ จะเอาแบบนี้
เออ
เอ้ย ไม่ชุบใช่ไหม
ผมดี
วิของดีมาก
เดี๋ยวก็ตายหากันหมดเลย
เร็วมาชุบ
เอาหนึ่งเคลียร์ของ
เร็วเร็วเร็ว นับหนึ่ง เร็วเร็วอือหืออือหืออือหือ ได้นะ
ไม่มียานะ
ได้นะได้นะ
ฆ่าแล้วออกเกมเลยไงเอาไหม
นะได้นะได้นะ เออ โอ้โหไม่มีอะไรเลย พาลุงทำไมวะไม่มีอะไรเลย โอ้ยมีลูกเจ็ด อ่ะอ่ะ ไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันน็อกได้ไง
ไอ้ เออเออ ดูเอ้ยมีชุบอีกมีชุบอีก
น็อกได้ไงแค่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 หมัดนะ
หาเพื่อนมามาหมดแล้ว
อืมแค่หมัดไง แค่หมัดไง เออเออ
เป็นกันแล้วก็ตายจริง
อ่ะฮะเอาหลายรอบแล้วนะ
เอลซี
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ ปืนกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยมีสิบห้านัดเนี่ย เฮ้ยรถมาใครวะ โอ้โห เฮ้ย เพื่อน อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงเพื่อนทำไมเออ เอา
จะมาขวางทำไม
ไม่ยิงเพื่อนทำไม เพื่อนกดแบนแล้วเหรอ
ยิงรถเฮ้ย หาผู้โชคดีสามคนละยิงรถ มามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารถ
อืม
โชคดีสามคน
ไปไปไปรีบไปหาที่ที่รูทโอ้โหวงวงไปนู่นด้วย หาที่รูทอาวุธเพิ่มก่อน
ข้างบนฟาร์มเองอ่ะอะไรใช่ปะ
ฟ้า หมดแล้วหมดแล้วหมดไม่มีแล้ว อืมไปไป ไม่ได้ตายก่อนเจอคนแน่เลยดูละ
เอายาเปล่าผมมียา
ไม่อะไรเนี่ยมันรู้ทั้งบ้านข้างหน้านี้นั่นจะมียาอยู่
มาดิมาดิเอามาก่อนเดี๋ยวเจอคนอีก
ขึ้นมา
ระวังเบอร์สี่ให้ดีนะไอเนี่ย
ขึ้นมา
มาสิเอายาเปล่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ฟ้าจะเปิดฟ้าจะให้ท่านเอง
เฮ้ยรู้รู้
ไป
เอ้ยรู้นะพี่
ไป
รู้นะรู้นะพี่ทำอะไรคุณรู้นะรู้นะ
บายบาย
รู้นะพี่ทำอะไร โอ้ย เออเออ เออเออรถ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 จะระเบิดรถจะระเบิดรถจะระเบิด เชี่ย รู้
สนุกดีจังเอาอีก
เอ้ยมันได้ตายแน่ เรียกมาดิ เออ เออรอบนี้ไม่ชุบละปล่อยไม่ตายไปเลย อุ้ยเจอของดีเข้าไปแล้ว ยิงใครวะ เอ้ยปึ๊บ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  อืม จะข้ามไปฝั่งนั้นเหรอ วงบีไปฝั่งไหนวะเนี่ย ยังไม่เจอยาเลย
บอกให้เอายาใหญ่ที่นี่ไง
อ๋อเจอแล้ว นี่ปกติก็เจอ ศัตรู เออโชคดี
บ้านนู้นแน่เลย
โอ้อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นอยู่ Bootcamp Bootcamp เดี๋ยวขอรถแป๊บนึง ถ้ามีโคนจะสวยเลยมีสไนแล้ว ตึ๊ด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  วงไปบูทแคมป์
โอ้ยเฮีย
อ๋อเบอร์สามเนาะ
โอ้ยเฮียมันดักว่ะ มันดักเลย
อืม เหรอ เฮ้ยไปช่วยทันไหมเนี่ย
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
นี่กำลังวิ่งไปโยกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไม่ทันละดาวหมดละ ไม่ไปชุบเพื่อนมันอยู่มาดิ
อ้าว นี่กำลังวิ่งไป
มันชุบเพื่อนมันอยู่
เบอร์สี่เร็วๆโหเราอยู่ห่างกันแบบ
มันชุบเพื่อนมันอยู่
อ้าวเพื่อน
โอ้
ไม่โอ้ขอขอโทษเพื่อนไปไม่ทัน I am sorry อุ้ย อุ้ยโอ้ยข้างหลัง อ้าวเบอร์สี่ วิ่งวิ่งชนอะไรเหรอ
เป็นบ้าอะไรปืนยิง
อ๋อ โชคดี จะมีตัววิ่งตามหลังมาอยู่เดี๋ยวดักรอข้างหลังดีกว่า อุ้ย แวบเป็นคนวิ่งกันนะแวบแวบ โอ้โห สามตัว อุ้ยอุ้ยอ้าว แล้วตรงนี้ก็มี อ้าว เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหว โอ้ยพอวันนี้พอแล้ว